สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็จะเห็นวุ้นเส้นนะ ผัก มื้อนี้ก็สิลองเฮ็ดเมนูผัดวุ้นเส้นให้น้องพลอยใสเพิ่นกินเบิ่งเนาะพี่น้อง ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เนาะ มีผักกะหล่ำนี่ มีส่ำนี่ มื้อนี้หาได้ส่ำนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาลงมือผัดกันเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นเฮาก็ตั้งกระทะ ใส่เตา หลายโพดบ่จักเนาะพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกของการผัดวุ้นเส้น เดี๋ยวเราจึงตักออกก็ได้ สมมุติมันลาเจียวกระเทียมก่อน เจียวกระเทียมให้มันหอม ครัวบ้านๆ ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็จะผัดกระเทียมมันเหลืองจักหน่อยเนาะ แล้วจึงตอกไข่ลงไปพี่น้องเอ้ย กระเทียมก็ประมาณหัวน้อยๆ หั้นนะ แต่สิมีลายกีบอยู่ ตอกไข่ลงไป ยีไข่เนาะ เสียงเด็กๆ อยู่สนั่นอยู่ ຜັດໄຂ່ໃຫ້ມັນສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ໄຂ່ມັນຄາວ. ສຽງເດັກໆກະບົ່ນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ມັນຫຍອກກັນຢູ່. ແຄຣອດ. ຜັກກະຫຼ່ຳ ຄັນມີເຫັດຫູໜູສົດໆໃສ່ນີ້ຄັກເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມີເຫັດຫູໜູ ລືມຊື້ໝາກເຂືອເທດ ຫຼືວ່າໝາກເລັ່ນມາໃສ່ ວຸ້ນເສັ້ນກໍຫໍ່ດຽວ ມາລອງຜັດເບິ່ງ ວ່າເພິ່ນກິນບໍ່. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ປຸງຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ເສັ້ນລົງໄປ. ໃສ່ລົດດີລົງໄປແດ່. ນ້ຳມັນຫອຍ. ຊີອິ້ວຂາວ. ຊີອິ້ວດຳ ມັນບໍ່ມີຊີອິ້ວດຳຫວານເນາະ ມີຊີອິ້ວດຳ ມັນກໍໃສ່ຊີອິ້ວດຳນີ້ລົງໄປເລີຍ. ລວນໆ.
เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง ไข่สี่หน่วยพอดี บ่ได้ใส่พริกไทยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเด็กๆ เพิ่นกินนำ บ่แม่นเด็กๆ กินนำ เฮ็ดให้เด็กๆ ค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดมาได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง อ้าย ผักต้นหอมกับอันนี้ผักขึ้นฉ่าย ให้มันสุกๆ หน่อยเนาะผัก นี่มันเฮิงเติบเลย เบิ่งเอาน้ำใส่ก่อนจักหน่อย มันไหม้ละ มันสิไหม้กระทะนิดหน่อย คันแบบผู้ใหญ่เฮากินน่ะ ผักอันกะหล่ำนี่บ่ต้องเฮ็ดแบบสุกคักปานใดก็ได้เนาะ เฮ็ดแบบให้มันกรอบๆ แหน่หน่อยหนึ่งหั้นเด้ แต่เด็กๆ ต้องให้มันสุกคัก ชิมรสชาติก่อน หอม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผัดวุ้นเส้น ประมาณนี้พี่น้อง ผัดวุ้นเส้นก็ได้ ตักใส่จานนะพี่น้อง วุ้นเส้น อยากหม่ำ แต่ละคนหม่ำๆ อยากหม่ำนมหรืออยากหม่ำมาสั่งอันนี้ <laughs> เอ้ย เห็นหยังก่อนนี่ คือกระถึกอยู่ ตอนนี้ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้อง เมนูวุ้นเส้นผัดไข่ของเรา ก็เฮ็ดบ่ยากพี่น้อง อันนี้เฮาบ่ได้ใส่ชูรสเด้อ ใส่แต่คนอร์กับเป็นซอสซีอิ๊ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมันเย็น ถ้าเบิ่งเด็กๆ สิกินบ่ โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ผัดวุ้นเส้นให้ลูกๆ ให้เด็กๆ กิน เด็กๆ บ่กินก็ผู้ใหญ่กินเองเนาะ ตอนนี้ก็ผัดเรียบร้อยแล้วก็เด็กๆ เพิ่นก็ สบายดีน้องพลอยใส
จ้าจ้า
จ้าจ้าไว้ลูกไว้ จ้าจ้าไว้
จ้าจ้าได้ไหม
จ้าจ้าไว้
อยากขนมจ้าจ้าไว้
จ้าจ้านะแม่ มื้อหน้าแม่บ่เฮ็ดให้กินได้บ่จ้าจ้า มันก็สิเป็นไปสิเด้อพี่น้อง ครัวบ้านๆ เฮาก็ได้ ใช้มือยุบโลดแต่ละคน ผักบ่กินได้พี่น้อง ผักบ่กินได้ เมื่อกี้กินแต่ตอนไข่กับตอนอันน่ะ
อีนะเพิ่นกินแต่ตอนไข่ ไอ้ตอนผัก
<laughs> ไผกินแต่ตอนผัก พลอยใส เก็บกินแต่ตอนผัก <laughs> แต่ละคนต่างกัน สบายดีไหมลูก จ้าจ้าไว้ จ้าจ้า บิวกี้จ้าลูกจ้า จ้า จ้าไว้ จ้าจ้าป้าลุง
กินแต่ตอนผัก
พลอยใสกินแต่ผัก
มิวกี้กินแต่ไข่
มิวกี้กินแต่ไข่กับเส้น สองตัวป่วนก็ประมาณนี้พี่น้อง นั่งกิน <laughs> แต่ละคนนั่งกิน ยับเข้า ยับเข้า อย่าดึงหนีปะกันได้ลูก เดี๋ยวก็ตีกันนะฮะ น้องแบ่งกันไม่แผ่ว น้องเด็กน้อยนี่ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สรุปแล้วผู้เพิ่นก็กินเนาะ กินอยู่ ยิ้มยิ้มยิ้มสองคนเพิ่น <laughs> จักไปชังถึกหน้า โอเคเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้แน่เนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเฮา พบพ้อคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีจ้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย อีหล่า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
จุ๊บจุ๊บ
สบายดีจ้า สบายดีจ้า มิวกี้ พลอยใส แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ โดยซะ แซ่บบ่มิวกี้ โดยดู โดยดู จะม้อย ฮะ พลอยใสโดยมึงได้เหื่อพี่น้องเอ้ย เหื่อออก โดยดูลูก โดยดู โดย มิวกี้ โดย ไปแล้ว บ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ย